มาก็สวัสดีทุกคนนะครับผม ตอนนี้เราอยู่ในเกม Cabal Infinite Combo เนาะหรือว่า Cabal Mobile นั่นเองนะ คลิปนี้ก็ กลับมาอีกแล้วนะกับ Ultra Fat ฮะในการสุ่ม costume ครับผม ตัวเก่ามันผ่านไปแล้วนะ ก็มีโปรโมชั่น costume ตัวใหม่เข้ามาแล้วครับผมนั่นก็คือเจ้า costume Imperial Dress นะน่าจะอ่านมันอย่างนี้เนาะ costume ตัวนี้เนี่ย มีความสำคัญนะ เพราะว่ามันจะเป็น costume อวัยสมุทรนั่นเองเนาะใน college เนี่ยมันจะอยู่หน้านี้ครับผม แล้วก็ส่วน costume ที่จะมายัดในสมุดเนี่ย มันจะเพิ่มพวกปฏิเสธเจาะเกราะบวก 90 เลยนะ ถ้าใช้รวมทั้งหมดนี่ก็อยู่ประมาณ 8-9 อันครับผม ก็สำหรับใครที่ทุนหนาๆเนี่ย ตัวนี้สำคัญในการวอลครับผม การเจาะเกราะมา 90 เลยนะ เดี๋ยวเราแวะไปดูหน้าเว็บกันเนาะ อ่ะ กติกาก็เหมือนเดิมฮะ ไม่มีอะไรซับซ้อนนะสำหรับ Ultra Fat Imperial Dress ตระการตาเหนือกาลเวลานะสวมใส่ไว้ซึ่งผู้มีอำนาจรุ่งโรจน์นะนี่ไม่ใช่แค่เครื่องแต่งกาย แต่เป็นมงกุฎแห่งความสำเร็จที่สวมใส่ได้จริงเนาะกิจกรรมคอร์สสุ่ม costume นี้จะถึงวันที่ 19 กันยานี่เองนะ ก็เหมือนเดิมครับผม ใครที่สะสม Limited Orb จากโปรโมชั่น หรือว่าจากพวกโค้ดที่แจกมาอย่างเงี้ยก็เตรียมสุ่มได้เลยเพราะคอร์สนี้เนี่ยน่าจะมีราคากว่าคอร์สที่แล้วครับผม ก็ rate ก็เหมือนเดิมนะ การันตี 80 แล้วก็มีโอกาส 50% นะที่จะออกคอร์ส Imperial เนาะ Imperial นะน่าจะอ่านว่าอย่างนี้นะ ส่วนสุ่ม 160 ก็การันตีไปเลย 100% ระหว่างทางเนี่ยก็มีโอกาสที่จะได้คอร์สเหมือนกันครับผม ส่วนพวกของตามทางก็จะเป็นเหมือนเดิมนะ มีสูงสุดก็จะเป็นถัง gem 30,000เนาะแล้วก็ไอ้ Divine Converter ฮะแล้วก็ถัง gem 10,000 แล้วก็พวกบัตรดัน แล้วก็ใบออฟ random พวกตระกูลคอร์สนั่นเองนะ มาได้เวลาละ ผมก็จะลองสัก 80 สุ่มแล้วกันนะ ของผมนี่มันสุ่มไปแล้ว 5 เว้ยกูสุ่มไปตอนไหนวะ อ๋อ ไอได้มาจากโค้ดฟรีนะก็สุ่มไปแล้ว 5งั้นผมสุ่มให้มันถึง 10 ก่อนนะ จะรอดในวันเนี้ย พอถัง gem สักถังก็ยังดีนะ อะไรวะ เอา อีก 2 ครับผม ไม่ทองเลยเว้ย ไม่มีถัง gem เลยวะ Divine Converter ก็ได้นะ ไม่มีครับผม โอ้ ตายละ มาคราวนี้จะสุ่มทีละ10ครับผม ไป ไม่ทองเว้ย นี่ทอง ไม่ทอง ถัง gem ถัง gem ไหนวะ โอ้โห
何？
ทำไมมันตึงยังวะ โอ้โห ไอ้ถัง gem อยู่ไหนวะ บอกเลยไม่มีถัง gem บอกเลยว่าแย่นะ โอ้โห เดี๋ยวสิ เดี๋ยว โอเค โอเคนี่เอาไปใช้ครับ อ้าวมาละ 30,000 gem โอเค อีกสักถังดิ อีกสักถังหนึ่ง แหมไม่มาว่ะ อีก ประมาณ50เนาะ ทอง ไม่ทองว่ะ โอ้โห เดี๋ยว ดีวายคอมพิวเตอร์ก็ได้นะ โอ้โห
何って。
ครึ่งทางแล้วครับผม ไป ทองหน่อยหลุดเลทมาหน่อย สักถังหน่อย โอ้โห โอ้โห ทำไมเลทรอบนี้มันห่วยยังวะ โอ้ไม่ทองด้วย มาสักถังหน่อยไหมสองถังก็ได้นะ อีกถังนึง อ่ะโอเค อันนี้พอมีราคาเจมอยู่นะ โอ้โห อีก2 โลครับผม อีก20สุ่ม โอเค อีกสักถังนึง โอเค อีกสักถังนึง ไม่มีว่ะ เอาสุดท้ายครับผม ได้คอร์สแน่นอนนะ ขอถังระหว่างทางหน่อย โอ้โหใบโอ้โหเอ้ย พยายังจะดีกว่านะ ใบพวกนี้ไม่เอานะ ไม่ได้ใช้นะ โอ้โหโอ้โห ดีนะ
わあ、
ดีนะยังได้คอร์สที่มันการันตีอยู่ครับผม
すごい。
เกือบแล้วกู โอ้แม่ มาดูที่หน้าเกมกันเนาะ แย่กว่างวดที่แล้วนะ ผมต้องบอกอย่างนี้นะ เดี๋ยวผมไล่เคลียร์ของก่อนครับ นี่คือของทั้งหมดที่ได้มานะ ก็ ถัง gem เนี่ยรู้สึกว่าจะได้มาประมาณ ผมมีอยู่ประมาณ 30,000 gem แล้วก็ น่าจะได้มา 40,000 gem นะ ถัง 30,000 อัน แล้วก็ถังหมื่น ก็คอร์ส Emperor นะ คอร์สที่ยัดสมุดครับผมมันก็จะมีราคาของมันเนาะ ก็ถ้ารวมๆตอนนี้ที่ผมเห็นมันผ่านนะ ราคาคอร์สตอนนี้อยู่ที่นี่ฮะ ราคานี้เลยนะ 888 ณ ตอนนี้นะ อนาคตผมว่าก็อาจจะลงเรื่อยๆเนาะ ก็เบ็ดเสร็จก็ประมาณได้มาประมาณแสนกว่า gem ฮะ ถ้าเป็นคนที่ไม่ได้สะสมจากโปรโมชั่นเนี่ย จะลงทุนซื้อเองก็ความคุ้มก็อาจจะไม่มีนะ อันนี้เท่าไหร่ 20,000 เฮ้ย converter ราคาขึ้นเว้ย อันนี้ 13,000 เนาะ 14,000 แล้วก็เป็น 20,000 ก็ประมาณเมื่อกี้ 80,000 40,000 ก็เป็น 120,000 20,000ก็เป็น150,000 160,000โดยประมาณนะ gem ที่ผมได้มาก็ใครที่สะสมไว้เยอะๆเหมือนผมนี่ก็ถือว่ามาเล่นเอา gem นั่นเองเนาะแล้วก็ได้คอร์สเอามาปล่อยด้วยนะ ก็พอได้อยู่นะ แต่เมื่อเทียบกับคลิปที่แล้วที่ผมสุ่มเนี่ยผมได้ gem เยอะกว่านี้นะก็อย่างว่าเนาะมันก็แล้วแต่ดวงครับผมแต่ว่าถือว่าคอร์สนี้เนี่ยน่าจะเป็นคอร์สที่มีการยัดสมุดเยอะครับผมสำหรับสายตึงๆนะที่จะมายัดสมุดคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับ Artifact เนาะ Imperial Dress นะ ก็สุดท้ายก็ฝากไปด้วยแล้วกันให้กับ Pay to Win Top Up นะ ลิงก์อยู่ใต้ description นะสำหรับเกม Cabal เนี่ยมีโบนัสเพิ่ม 10% นะสมมุติเติม 1,000 wallet ก็จะเพิ่มมา100 wallet เติม 10,000 wallet มันก็จะเพิ่มมา 11,000 wallet นะสำหรับ Pay to Win Top Up นะลงทะเบียนก็สมัครเติมได้เลยครับผมสำหรับเกม Cabal เนาะอันนี้ผมบอกเลยนะว่าคุ้มนะสำหรับใครที่จะเติมเมี่ยมอย่างเงี้ย มันได้เปอร์เซ็นต์เพิ่มขึ้นด้วยฮะมันได้ wallet เพิ่มขึ้นนั่นเองเนาะคลิปนี้ก็ประมาณนี้ละกันครับผมขอบคุณที่เข้ามาติดตามและรับชมเนาะใครยังไม่กดติดตามฝากกดติดตามให้ด้วยฮะฝากกดไลค์ให้ด้วยครับผมสวัสดีครับ
ฝากกดไลค์กด Subscribe Tonk Ratree ด้วยนะจ๊ะ